พี่ช่างครับถามนิดหนึ่งครับ ที่เปิดเครื่องนี่คือต้องการดูอะไรบ้างครับ ต้องการดูอะไรบ้างครับ ที่เป็นกติกาของเราครับ
กติกาคือเดิมทุกอย่าง
ต้องเดิมทุกอย่างนั่นเอง
ทุกอย่าง
ครับผมที่ต้องวัดนี่วัดอะไรบ้างครับ มีที่เราต้องวัดครับ
มาตรฐานมาโรงงานมาตรฐานโรงงาน
มาตรฐานโรงงาน นะที่เราเน้นๆเลยเนี่ยก็คือตัวอะไรบ้างครับ ชิ้นไหนบ้างครับ
แคม
แคมฝาวาล์ว
แล้วก็วาล์วลิ้น
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็ชาร์ปครับต้องดูชาร์ปว่าเพราะเดิมโรงงานมามันไม่ได้ฝังชาร์ปมาให้
อ๋อครับ นี่นะฮะการตรวจเครื่องครับคุณผู้ชม
เจ็บไหมนะ
ครับ
Here we go. มาได้ ขอน็อตสักตัวครับ ขอน็อตตัวหนึ่งตัว ปูครับดูขบูด้วยครับ ช่างครับ ช่างครับดูขบูด้วย
เชิญชมได้เลยครับเชิญชมเลยครับวัดเลย
นิ้วขบู 6.5 เท่าไหร่วะ19 หรือ 20 วะ
ไม่ได้
หมวก ขอหมวก
หรือว่ากอง
ครับ กดไม่เป็น ว่าบาปไม่เป็นเลย
ของไอ้ลูกชิ้นไปไหน
นั่นน่ะของไม่เป็นเลย
ตั้งไว้
นี่
เอาดูนะไม่ได้ตั้งไว้เดี๋ยวก่อน ยังไม่เก็บไอ้นี่ต้องวัด
แคมดูแคมทั้งดูแคม
ให้พี่กรดูเลย ให้พี่กรดูนี่ก่อน
นั่งรู้กันอยู่ วัดเปล่าอย่างไรวัดแล้วไง
ไม่ให้ช่าง
วางไว้โน่นเลยเดี๋ยวเขาวัดเอง
20 ปี
ของเนี่ย
นี่มีทุกโซ่ตัว เก็บใส่ถุงหมด
เป็นไงบ้างครับกำลัง เอาอะไรครับ
ชาร์จ แจวละ
ไม่มีครับ
ต้นเสาไว้ครับ
ข้างนี้เบอร์ 10ใช่ไหม
วางนั้นแหละ เออกองไว้ ดูยัง
กินยังอยู่
เดิมจริงว่าบ้าซื้อมา
มันวิ่งอย่างเลย
ตัวเดียวสวัสดีครับ
โอ้ว้าวตั้งว่าไข่ เดี๋ยวเราไปตั้งเที่ยวแรกเครื่องไม่ติด
มาโอ้โหรถติดมากเลยพี่ 80 80 80 อ่ะมัน
น้ำมันหยดใกล้
ไม่มีถุง ไปฮะยกได้หน่อยร้อยไปกี่ถุง
แล้วครับเป้งมันให้
ไม่รู้ไง
ตั้งกลับไปยัง
กลับไปแล้ว
แกอยู่
เรา13
มาตัวเดียว
แข่ง3 4 เดี๋ยวแต่ว่าอะไรเรา3 4 3
คุณดูก็เลยเห็นแล้วเนี่ย ข้าวบ้างไม่ข้าวบ้าง มันจะชัดเจนขนาดนั้น
บินได้บินไปแล้ว
ยังไงก็ให้บ้างแข่งชัดแข่งชัดได้ดูคุณถูกอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้บล็อกเบอร์10กับทีมล็อก
ทำไปเถอะ
ไม่ใช่อ่านสนามหน้าได้มันจะได้ไม่ต้องเปิดอยู่แล้วเพราะว่าแข่งก็ไม่ต้องเปิด
มันก็ต้องเปิดทุกสนามเลย
สนามหน้ากลับไปยัดมา
พี่ช่างครับถามนิดหนึ่งครับ ที่เปิดเครื่องนี่คือต้องการดูอะไรบ้างครับ ต้องการดูอะไรบ้างครับ ที่เป็นกติกาของเราครับ
กติกาคือเดิมทุกอย่าง
ต้องเดิมทุกอย่างนั่นเอง
ทุกอย่าง
ครับผมที่ต้องวัดนี่วัดอะไรบ้างครับ มีที่เราต้องวัดครับ
มาตรฐานมาโรงงานมาตรฐานโรงงาน
มาตรฐานโรงงาน นะที่เราเน้นๆเลยเนี่ยก็คือตัวอะไรบ้างครับชิ้นไหนบ้างครับ
แคม
แคม
ขวาวาล์ว
แล้วก็วาล์วลิ้น
อ๋อครับครับ
ก็ชาร์ป
ครับต้องดูชาร์ปว่าเพราะเดิมโรงงานมามันไม่ได้ฝังชาร์ปมาให้
อ๋อครับ นี่นะฮะการตรวจเครื่องครับคุณผู้ชม นะชนะก็ไม่ธรรมดาครับ ต้องเดิมครับ เพราะว่ากติกาคือเดิม เดิมก็คือต้องเดิมครับ
ต้องเทียบนะ
ใช่ตัวนี้ผมแกะดูหมดแล้ว ก็มันสกปรกจัด
ไอ้นี่เจ๊ติดตามไปแล้วไอ้
แล้วใครขับ
ไอ้พุทธก็มึงอะไรก็มึงขับจริงๆกูพูดผิดตรงไหน
ก็หมดมันหมดเลยก็ไปมีคอนิดเดียว เริ่มวิ่งไม่ไป นี่ ไอ้นี่จักรวาล น้ำใส่ไม่งั้นซื้อมาแทงคมใส่เลย ก็จะลองกระโดด
แก้เขินหน่อย
เท่เลย
พอกระโดดมันวิ่งไม้ขึ้นมาเกือบ10
เอาเล่าให้ หน่อยครับพี่
เขาเปิดกันละเอียดครับ
เชื้อไม่ไหน
13ง่ายเปิดสายเลยจบ
เขาที่ต่างเขาบอกเต็มที่ไง แต่นี่มัน
เดี๋ยวเอาเนี่ยสนามหน้ากอมเจอกูรู้กูจะมาใส่
แค่เดียวโอเค
โอ้ยยี่ไงเยี่ยไม่เดียวไม่เลย
เคยเอาเครื่องแต่งใส่แล้วขี่ไม่ได้
เอาเคยด้วย
มีเครื่องแต่ง
ครบทุกอย่างไหม
จะดูได้ยาก
นี่เปิดตัวหนึ่งตัวสองอยู่ครับ
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งครับ
ตัวสองยังไม่ได้เปิดใช่ป่ะ
ครับผ่านไหมครับช่างแน่อันนี้นะ นั่น ผ่านแล้วนะ
ดูได้เลยนะครับได้จบไป
ผ่านไหมครับช่างผ่านไหมครับ ครับหนึ่งครับ ผ่านครับ
โอเคครับ พี่เก็บมานะ
โอเคผ่านครับ
ครับ
อืม
ดีเจอ่ะ80
บล็อกมาดีกว่าบล็อกไฟฟ้า
อะไรนะ
ไฟฟ้าผ่านครับ
ตัวสองเนี่ยตกลงว่าจะเปิดกันไม่เปิดกันแล้วแต่คุยกันได้
ไม่รู้ก็ได้ไม่แล้วพวกนี้
ข้อมูลครับข้อมูล
พวกเราไม่เปิด
อ้าว เปิด
ไม่เอายอมให้มันขึ้นเองเลย
โบกไม่เป็นไร
เฮ้ยหล่นไปกี่ตัวแล้วเหรอ
ตีน
เนี่ยใส่นี่ใส่ตรงนี้
นายบล็อก19ฮะบล็อก19ก็ตายเลย
ไม่เป็นไร
ต่อเรือมาต่อเรือท้องเลย
ไฟเดิมมานะ
โล1 2 3 4 5 โล1 2
คนกระซิบมาดูไฟ
ไม่เป็นไรโอ้โหนี่ไม่เป็นไรครับ
มันก็น่าเดิมๆมาทั้งนั้นที่แข่งกันเนี่ย
ความจริง
เพื่อความสบายใจกัน
ใครก็ชี้เปิดได้ก่อนเลยใช่ไหมชี้เปิดเลยก็น่าจะจบพอชี้เปิดก็จบอุ้ยเขียนฟ้าเดี๋ยว
นี่ซื้อมาเมื่อวานนี่ซื้อไอ้แป๊ะมา 2,000 แล้วก็มาเอามาแข่งวันนี้เลยเมื่อวานเซิร์นซื้อเมื่อวานเซิร์นแล้วก็ทำล้างมาแล้วก็
ข้างหน้ามันต้องเป็นอย่างนี้
ใช่มันจะลำบากไงเอ้ยนั่นแหละพวกนั่นแหละพวก อะไรแกหิ้ว
เริ่มเลย
ตามกติกาเอากติกา
เริ่มเลย
เออ
ตามกติกากติกา
นี่เขาเรียกรื้อทุกชิ้นไฟเดิมครับ แท้ติดเครื่อง นี่เดิมแน่นอนเพราะว่าแท้
มีรอยประเทศ